ตึงตึงโอเคมาเปิดเลย
Cooking เสี่ยงทายอร่อย random member ต้องช่วยกัน create เมนูข้าวผัด Touchdown
ผัด
จากวัตถุดิบที่ทีมงานเตรียมให้ในรูปแบบของ PERSES
คือ
ทัชดาว
มีดาวโปะอยู่ข้างหน้า
โปะด้วย โอเค
ข้าวผัดสูตรของ PERSES เหรอ
Get it, get out of the way. It's my time.
เออมีใครเคยทำกับข้าวกินเองอีกไหมที่บ้าน ทำอะไรทำอะไร
ผมชอบทำอาหารเกาหลีกิน
อ๋อใช่ปากี้ทำพวกรามยอนพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่หลายๆอย่าง
นี่โซนในนี้โซนไทยหมดเลยนะ
ทำได้เหมือนกันทำได้เหมือนกัน
อ๋อโอเค
ทำได้แค่ประยุกต์ไงเออ
ใช่ใช่ครับ
เหมือนกัน
แล้วพี่จั๋งครับ ก็เหมือนกันคล้ายๆกันโอเค
ไข่ดาวไข่เจียว
แต่กินได้คนเดียวนะ
เอากินอะไรอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
มะเขือเทศไง
หนูว่ากินอันนี้
ไม่ไม่
เนื้อสดๆอ๋อโอเค
ยัง
แล้วมีชอบอะไรไหมเท่าที่ดูแล้วเล็ง
ชอบคุณชอบคุณ
เบคอนเหมือนกัน
ชอบอะไรนะ เดี๋ยวฟังน้องป้ามก่อนเมื่อกี้ป้ามเล่นอะไรก็
ผ่าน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 
เล็งอะไรขอตัวให้โอกาสให้โอกาส
ขออีกทีให้ผู้ชมได้แบบได้ฟังเต็มๆ
ชอบคุณนะครับ ชอบคุณนะครับ โอเคผ่าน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 
แล้วก็ ส่วนผสมต่อไปนะที่เรา
กลับไปนอนกลับไปนอนกลับไปนอน ผิดได้
ใช่ครับน่าจะเป็นซูเปอร์แมน
อะไรอ่ะคนทำดีอ่ะมันทำดีไปก็เท่านั้นแหละ
มัด
งั้นปกติข้าวผัดต้องใส่อะไร
เลยสิครับ
จริงๆข้าวผัดหลักๆก็น่าจะแล้วแต่คนชอบกินก็คือโดยหลักๆก็จะมีเนื้อสัตว์แล้วก็มีผักด้วย
ใช่
เนี่ยหั่นเบคอนก่อน
ไอ้เราหั่นผักฝั่งนู้นหั่นเนื้อ
ได้
อะไรอ่ะอ๋อ
คุณปลั๊กกี้ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรครับ
ผมกำลังหั่นอกไก่อยู่ครับใกล้เสร็จแล้วครับเชฟ
โอเคครับรีบๆทำนะครับ
ได้ครับ
เชฟเอียง
เชฟ
เชฟเอียง
ครับ
เชฟเอียง
เชฟเอียง
เชฟเอียงอันนี้เชฟเอียง
เชฟเอียง
เชฟเอียง ตอนนี้คุณเนกำลังก้มหน้าก้มตาทำอะไรครับ
หั่นผักชีครับเตรียมผัก
เตรียมผัก สู้ๆนะครับ
โอเคครับ
ตอนนี้บรรยากาศในการทำอาหารของพวกเรา PERSES เนี่ยก็ดำเนินมาถึงขั้นตอนการเตรียมส่วนผสมที่จะทำข้าวผัดแล้วเรียบร้อยครับ
แล้วก็หั่นออก
แต่ว่าเขาอยาก
ตอนนี้ทางฝั่งปลั๊กกี้และปาล์มก็กำลังหั่นเนื้อสัตว์อยู่ครับตอนนี้คุณจั๋งและคุณเนก็กำลังหั่นผักครับผม
ใส่กับเบคอน
และคุณกฤตินมีหน้าที่อะไรครับคุณกฤติน
ดำเนินรายการครับ
มีกระเทียมมีพริกไทยด้วยนะ
เป็นโค้ชประจำรายการ
เขายังไม่หนึ่ง
ข่าว texture อะไร
อะไรนั่นอะไร
ตอนนี้ครับมีกติกาพิเศษครับทุกคนนะครับ เราจะมีเมนูเพิ่มเติมให้เป็นเมนูที่เราคัดสรรมาแล้วนะครับเป็นเมนูพิเศษนะครับแต่จะต้องมีการแลกเปลี่ยนครับ ในระหว่างที่ทุกคนทำอาหารครับขอให้ส่งตัวแทนออกมาอย่างน้อย 3-4 คนนะครับ เพื่อแสดงความสามารถเฉพาะตัวในการใช้เสียงที่ไม่ใช่การร้องเพลงครับ อ่ะ ถ้ารับทราบแล้วก็ทำไปด้วยแล้วก็ส่งตัวแทนไปด้วยครับ
ส่งออกมา
ผมทำเสียงไก่ได้
เมื่อกี้ไปคนแรก
เมื่อกี้ไป
โอเคครับ
เรามีเสียงวูกี้อยู่
เนื่องจากวันนี้เนี่ย
ใส่หรือยัง
วัตถุดิบหลักของเราเนี่ยเป็นอกไก่ใช่ไหมครับ
ยัง
ผมก็เลยจะมาทำเสียงไก่ให้ทุกคนฟังครับวันนี้
มีขนมปัง
ถือว่าผ่านครับ
ผมทำเสียงชิวบักก้าได้ครับผม
ชิวเบก้าคือ
ชิวบักก้าคือตัวละครใน Star Wars ครับ ตัวที่แบบเป็นตัวขนๆถือปืน
Chewie? We're home.
ยิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์
อ๋อใช่จำได้แล้วจำได้แล้ว
ถือว่าผ่านครับ
ผ่านแล้วเก่งเก่งเก่ง
ผมมีเสียงกรนครับ
โอเคผ่านครับ
เราต้องใส่พริกไทยได้ปะ
ก็ภาคการ์ตูนครับ
เจ้าหญิงคะ เจ้าหญิงคะ
พวกผมไม่ใช่ PERSES นะครับเอ้ย
วันนี้เจ้าหญิงจะออกไปอีกแล้วเหรอคะ ถ้าเราออกนอกวังแล้วก็ องค์ราชินีจะต้องทรงพระกริ้วมากเลยค่ะ
ผ่านครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ลองอยากลองมั้ยล่ะมันมีอันนึงที่มันคล้ายๆมะนาวแล้วมันใหญ่
มะกรูด
กำลังทำให้
แล้วก็เอาเนื้อลงไปเลยนะ
ได้
เฮ้ยมะนาวมะนาว
เมนูพิเศษเมนูที่สองมาครับ
บีบเนี่ย
กุ้งมังกรอบเนยครับ
โรยเกลือไม่เอาข้าวผัดแล้ว พูดเบา
แปลก
member นะครับ ใช้ความสามารถในการแลกเมนูนี้จะต้องส่งตัวแทนออกมาอุ้มเพื่อนครับ เป็นเวลา 3 นาที
อุ้มเพื่อน
ถ้าไม่ไหวสามารถส่งต่อให้เพื่อนอีกคนหนึ่งได้ แต่เท้าห้ามแตะพื้นพร้อมนะครับ
สายมือเละ
มือซะด้วย หนักวะ
ได้ มีใครมาลองผัดเวียนกันไหมครับ โว้ โว้โว้เขาคุณบอดีเลยนี่ ฉันมีดีตรงไหน
ผมไม่ได้หนักนะครับทุกคน
ไปเต้นไปด้วยเมื่อกี้
จะตกแล้ว ไอ้หนู
มา
ตัวเบาเลย
เธอบินลงมาได้ไหม Do you mind
ไปปามาแล้ว
ใครอยากอุ้มต่อไหม ไม่ใส่ข้าวเลย
ผ่านครับ
ไม่
ไปครับทำต่อครับทำต่อครับ มา
ไม่อยากทำอย่างนี้ครับ
นี่อันนี้คือวิธีการอะไรครับคุณปลั๊กกี้
อันนี้คือวิธีการที่คล้ายๆการคนครับแต่ว่าเป็นการที่ทำให้แบบเหมือนความร้อนเนี่ยมันกระจายไปทั่วถึงมากขึ้น
ร้อนกระเด็นอย่างเดียวเลยครับ
แล้วที่กระเด็นออกมาคืออะไรครับ
อันนี้ให้ชิมครับให้ชิม
โอเค
ชิมก่อน
ร้อนไปละ
ขั้นตอนมาถึงการเตรียมส่วนผสมเสร็จแล้วครับ
เมนูเหรอ อ๋อ
อยากรู้ไหมครับว่าต้องทำอะไรแรกครับ
ครับผม
ง่ายมากครับตอนนี้ทุกคนทำหน้าที่อะไรอยู่ให้สลับหน้าที่กันครับ
มาเดี๋ยวผัดให้มา
กำลังจะบอก พี่เหรอ
ไม่เป็นพิกิจแล้วกัน
กี้
ไม่เอาเนี่ยไปเชฟ
ไปเชฟ
นี่เราปรุง
เชฟตัวจริงปะ
ไปใครเนี่ย
เชฟครับตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างครับ
ตอนนี้เขากำลังสับหน้าที่อยู่ครับผม
ไม่เจ้าหญิงคืออันนี้คือเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรฮะ เจ้าหญิงเป็ดโอเค พูดต่อไป
ตอนนี้กำลังสลับหน้าที่กันอยู่ครับก็ฝั่งเตรียมอาหารก็เป็นผัดแทนครับฝั่งผัดก็มาเตรียมอาหารแทนครับส่วนเชฟก็ entertain คนเหมือนเดิมครับผม
สลับตำแหน่งสำเร็จนะครับตอนนี้เมนูสเต็กเป็นของ PERSES ครับ
เราจะไปต่อกันที่สเต็กไก่ที่เราหมักไว้ครับ เราหมักไว้ด้วยอะไรครับคุณปลั๊กกี้
เราหมักไว้ด้วยผงแกงกะหรี่นะครับผมแล้วก็รากผักชีแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกไทยครับผม
มา
ได้
เราค่อยจัดจานทีหลัง
โอเคแต่มันมีข้าวเปล่านะ
ฮะ ไข่ละ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนการจัดจานนะครับท่านผู้ชม
ข้าวผัดผมรู้มันต้องอร่อยอยู่แล้วครับก็เลยไม่ได้เป็นห่วงอะไรมาก
งั้นพี่จั๋งก็กินเยอะๆนะ
พูดอย่างนี้แสดงว่าคุณไม่อยากจะกินข้าวผัดที่พวกเราร่วมกันทำหรอคุณปาล์ม
คุณไม่มั่นใจในตัวพวกเราเหรอครับ
หรือเปล่า
ใช่ครับ
ข้าวผัดเพอเสร็จแล้วครับผม
นี่เราต้องท่องก่อนดิข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง ท่องเป็นไหมอะ
นำ
ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง
อย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า คนจนคนยากลำบากหนักหนากว่าจะได้มาสงสารๆตัวเอง
เด็กตาดำ
มากินกันเถอะ
เฮ้ยสนใจข้าวผัดก่อนดิ
จริงเหรอ
อุ้ย
ง่ายจัง
ตามกินเยอะเนี่ย
เห็นไหมล่ะ รู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งวันที่น่าจดจำครับ สำหรับพวกเรา PERSES 5 คน เพราะว่า เราไม่ใช่แบบบ่อยๆ ที่เราจะออกมาทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็สนุกไปด้วยกันแบบเนี้ย
คือแบบเราเคยทำอาหารกันตอนอยู่บ้าน ด้วยกันประมาณ กี่เดือนนะ
2 เดือน
2 เดือนเราก็ทำมาแล้วนะ
ตอนนั้นเรา
ชาบู
แล้วก็มีเกาหลี
เกาหลีตอกโบกีแต่ไม่รอด ไม่รอดเลยเราแบบแล้วพอมาทำวันนี้แล้วมันแบบ อร่อยอะ ผมว่ามันคือความสามัคคีของพวกเรา PERSES ทั้ง 5 คนนะครับ
เป็นเรื่องของทีมเวิร์คครับ
เรื่องของทีมเวิร์คครับ
มื้อนี้พิเศษก็เพราะว่าแบบเหมือนเราได้กินข้าวแบบมื้อใหญ่ด้วยกันนะครับมันแบบไม่ได้กินนานใช่ แต่ปกติก็กินกันบ่อยอยู่ครับ แต่แบบกินแบบรีบๆครับ แบบไม่ค่อยมีเวลากิน
วันนี้แบบจัดเต็มสุด
ส่วนใหญ่เราจะกินอะไรกันง่ายๆเนาะหลังซ้อมอะแบบกินเพื่อที่แบบว่าจะได้รีบมาซ้อมต่อ
จริง อันนี้เรื่องจริงครับ เหมือนเราวันหนึ่งเราซ้อมเราก็จะมีเวลากินข้าวประมาณครึ่งชั่วโมง หรือว่า 40 นาทีอะไรเงี้ยครับ ใช่แล้วพอเดินออกไปซื้อข้าวอ่ะก็ประมาณเกือบ 20 นาที กลับมากินอีกก็ 20 นาทีหมดอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ไปเต้นต่อเลย
เป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็ ดีใจมากๆที่ได้อยู่กับทุกคน
ตอบดีตอบดี
ขึ้นไปให้ถึงดาวจากบนดินแต่ยิ่งขึ้นไปก็ยังคงไกลอยากให้เธอบินลงมาได้ไหมดีไหม Touchdown touchdown drop it low I'll be here just to let you know หากได้ใกล้เธอคงเป็นเหมือนฝันอยากให้เธอลองมาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน